สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับพี่เก่งในรายการบ้านงูยิ้มทาง PK ปราการเคเบิลทีวีอย่างนี้นะครับวันนี้พี่เก่งมากับคุณลักษณ์นะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหนกันครับคุณลักษณ์
อันนี้เดอะมอลล์งามวงวานค่ะ
ที่รายการของพี่เก่งเป็นรายการเกี่ยวกับสัตว์
ใช่แล้วเดอะมอลล์งามวงวานเนี่ยมีสัตว์มาจัดแสดงเป็นพวกสัตว์แปลกที่เราไม่เคยเห็นจากที่อื่น มีมาเยอะแยะมากมายเลยใช่
เยอะแยะมากมายเลยคือ อันนี้เป็นงานอะไรครับ
อันนี้เป็นงานวันปลาสวยงามแห่งชาตินะคะ เราจัดที่เดอะมอลล์งามวงวานค่ะ
แต่ ครับผมแล้วเห็นพี่รักเนี่ยถือน้องตัวนี้คือ
นี่จะเป็น ตุ๊กแกลายเสือดาว
ตุ๊กแกอะไรเสือดาวนะครับ
เป็นตุ๊กแกนะคะมาจากอัฟกานิสถาน
ครับผม
อันนี้จะเป็นสัตว์ทะเลทราย
ซึ่งวันนี้
เรามีสัตว์
ธีมใหญ่ๆ
ใช่
คือโชว์เจ้าตัวนี้
ถูกต้องธีมใหญ่คือเจ้าตัวนี้เลย เป็นตุ๊กแกที่เราสามารถจับต้องได้
จับต้องได้
ไม่เหมือนตุ๊กแกบ้านเราที่จับไม่ได้
จับไม่ได้
ใช่ค่ะ
ตุ๊กแกชนิดนี้มันไต่กำแพงเพดานอะไรไหมครับเนี่ย
เอาไม่ค่ะอยู่ในตู้
วันนี้พวกกลุ่มที่นิยมสัตว์แปลก
เลี้ยงเป็นสัตว์สวยงาม ใช่
นำมาแสดง
นำมาจัดแสดง
จำนวนมากไหมครับ
เยอะค่ะเยอะแยะมากมายหลากหลายสายพันธุ์
เยอะมากๆเลย
แล้วก็หลากสีด้วย
หลากสีด้วยแล้วงานที่เนี่ยมันมีวันไหนถึงวันไหนอะครับ
ใช่ ตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 27 นะคะ ยังมีเวลาเหลืออีกไม่กี่วันนะคะ
ครับผม
มาชมกัน
นะครับ
นอกจากสัตว์แปลกแล้วเนี่ย
ถ้า
ก็ยังมีปลาสวยงามให้ดูด้วย
ปลาสวยงามเป็นการประกวดปลาสวยงาม
ใช่ ใช่ค่ะ มาดูปลาสวยๆ
จาก หลากหลายชนิดนะครับ
ถูก จะมีพวกอันนี้จะได้รับรางวัลจากองค์โสมด้วย ค่ะ
คือรายการของเราเนี่ยบางทีอาจจะออกล่าไปหน่อย
ใช่
อาจจะออกล่าไปหน่อยนะครับ
แต่ก็ยังไม่สายเกินไปยังมีเวลาอีกหลายวันค่ะ
ยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับหรือไม่ก็ถ้าใครพลาดครั้งนี้ก็ยังมีเดอะมอลล์ก็ยังจัดครั้งต่อๆไปเรื่อยๆ
ใช่ ก็ยังมีจะมาบางกะปิค่ะ จะมีจัดประมาณ ต้นเดือนมีนาอีกครั้งหนึ่ง
ครับใครที่พลาดวันนี้ซึ่งพี่เก่ง
ก็ยังมีโอกาส
ซึ่งรายการของพี่เก่งอาจจะออกช้าไปนิดนึง นะครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสต่อๆไปนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูในงาน
ว่าสัตว์ต่างๆที่นำมาเนี่ยมันจะแปลกพิสดารขนาดไหน่นะครับ
ใช ใช่เผื่อจะอยากตามมาชมกันนะคะ
โอเคครับ เชิญครับ
ปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้
เรากำลังเดินมาตรงเนี้ยผมเห็นตู้เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยมันจะเป็นตู้ของพวกอะไรเอ่ย
นี่เลยค่ะไฮไลท์ของเราที่ถือมาตั้งแต่ต้นนะคะ จะเป็นตุ๊กแกลายเสือดาว
ตุ๊กแกลายเสือดาว
ใช่จะเป็นตุ๊กแกจากอัฟกานิสถานเป็นตุ๊กแกที่อยู่ในทะเลทรายมีความอดทนสูงนะคะเราได้นำเข้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็เพาะพันธุ์ได้ในประเทศไทย
ครับผม ครับผม อ๋อ
โดยคนไทยค่ะ
โดยคนไทยนะครับ
ใช่ปีนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงมากเดี๋ยวไปดูด้านนู้นค่ะ
แล้ว เดี๋ยว ด้านโน้นเห็นตัวเขียวๆ
ตัวเขียวๆนี่
เนี่ยตัวเขียวๆ
อันนี้จะเป็น Grande Tico ค่ะ
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็จะอยู่ในตระกูลของสกิงค์นะคะ ค่ะมาจากเกาะมาดากัสการ์
อันนี้จะเป็นตุ๊กแกที่หากินกลางวัน
ใช่ค่ะ
มีสีสันสวยงามเป็นที่นิยมอีกชนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันรู้สึกมันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่
อืมใช
นะ
่
มันมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะฮะ
แต่ตอนนี้เท่าที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ
ใช่ใช่มาจากหมู่เกาะมาดากัสการ์อันนี้นะครับเป็นกบ
มาดากัสการ์
ตาหนาม
กบตาหนามค่ะ
กบ
Corn frog ค่ะ
corn frog corn frog นะครับผม
ใช่ค่ะมาแจมนิดนึงตัวอ้วนๆน่ารักเห็นตัวแบบนี้นี่นะคะสามารถกินหนูตัวเท่าเขาอะได้เลย
อ่า น่ารัก กินได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเพื่อนมันที่เล็กกว่า
ใช่ค่ะ ถูกค่ะถูกค่ะเห็นอะไรเธอกินหมดเลยค่ะ
อะไรไหวๆข้างหน้าแม้กระทั่งมือเรา
ก็กินค่ะ
ก็กินนะครับ แล้วตัวที่เห็นนี่แหละครับ
ถ้ามันมี
ตัวที่เห็นเนี่ย
อันนี้จะเป็นหมาน้ำ
หมาน้ำ
ใช
เรีย่กกันภาษาไทยหมาน้ำนะครับ
ใช่ภาษาไทยเขาเรียกหมาน้ำค่ะ ค่ะ
มาจากเม็กซิโก
มาจากประเทศเม็กซิโกค่ะ
นี่ดู
จุดเด่นของมันเนี่ยจะมีผู้สีแดง
เป็นผู้สีแดง
จะมีผู้สีแดงก็คือจะคือ
เหมือนถักเปียถักเปีย
ถูกค่ะก็จะเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็แปลกตาซึ่งมันเป็นอวัยวะที่ช่วยในการหายใจ
เป็น จริงๆแล้วเป็นซาลามันเดอร์
ใช่ประมาณนั้น
ซาลามันเดอร์ไม่ใช่มาจากอีสานนะครับนี่มาจากเม็กซิโก
อ่า มาจากเม็กซิโกแล้วก็ชิ้นนี้
แต่ตัวเนี้ยผมเห็นบางตัวเนี่ยมันสามารถขึ้นบกได้
ใช่ค่ะเพราะเขามีขาไว้เดินด้วย
แปลงร่างได้
แปลงร่างได้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
แปลงร่างเป็นซาลามันเดอร์ผู้จะหายไป
ใช่ค่ะ
และร่างกายจะเปลี่ยนไปเหมือนจิ้งจกน้ำ
อ่าใช่
ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะความยาวเต็มที่อยู่ประมาณ30เซนได้เลยนะคะ
ครับผมโหตัวนี้น้องเซนเขาจะชอบมากเลยเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นcrocodile skink ตัวนี้จะเป็น red eye crocodile skink
ภาษาไทยก็กิ้งก่าจระเข้ดูตามตัวเลย
ใช่ ก็ตามตัวเขาเหมือนจระเข้มาก
เหมือนจระเข้มาก
ใช่ค่ะแล้วก็ตาเขาจะเป็นสีแดงวาวนะคะ
ครับ
แล้วก็ผิวหนังเขาเนี่ยคือเขาจะมีลวดลายคล้ายจระเข้แต่
อ่า
เขาเป็นกิ้งก่า
มาจากประเทศอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้นะคะมาจากประเทศจีนค่ะ
แต่ เพราะในประเทศไทยได้แล้ว
ถูกต้องเพราะในประเทศไทยเหมือนกัน
โอ้โห คนไทยเนี่ยเก่งจริงนะ
คนไทยเก่งค่ะชอบขโมยซีนค่ะ
เอ้า คุณรักครับแล้วไม่กลัวมันหลุดเอาไปผสมพันธุ์กับจิ้งจกตุ๊กแกบ้านเราเหรอ
โอ้ ค่ะเหมือนเดิมค่ะคือสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์แปลกเนี่ยเวลาเขาหลุดออกมาในธรรมชาติเนี่ยเขาตายค่ะเพราะว่าพวกเราเลี้ยงเขา
ผมว่าหลุดออกมาโดนแมวหนูกินบ้านเรากินไปเรียบร้อยก่อนแล้วมั้งครับ
เรียบร้อยค่ะเพราะเขาชินกับมือคน
พี่รักครับชวนพี่เก่งมานั่งเนี่ยแล้วเอานกมาเกาะมากมายเนี่ยที่นี่มันเป็นซุ้มอะไรเหรอครับเนี่ย
ถ่ายรูปกับนกแก้วค่ะ
ที่เดอะมอลล์ยังมีพื้นที่สำหรับนกแก้วมาให้เราถ่าย
ใช่ค่ะ เดอะมอลล์ เนรมิตได้ทุกอย่างค่ะเพื่อผู้ชมนะคะ
เนรมิตได้ทุกอย่าง โหนกแก้วมาคอตัวหนึ่งมันหลายตังค์นะครับเนี่ยยังมาถ่ายได้ในราคาเท่าไหร่เองเนี่ย
20 บาทค่ะ
20 บาทได้รูปสวยๆแล้วนะครับ
อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ
คุณรักครับตอนนี้เรามาอยู่โซนไหนครับเนี่ย
เกมตักปลาค่ะ
เกมตักปลาโอ้โหเกมตักปลาครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเกมที่แบบว่าเด็กๆหายตัวแวบไปเลยต้องมาดูที่นี่ค่ะ
แวบ เมื่อกี้ไม่เจอเด็กๆแต่มาเจอที่นี่
มาเจออยู่ที่นี่พอดีค่ะ
ครับน้องฟ้าทำอะไรลูก ทำอะไรตักปลาแล้วน้องปลามาน้องปลาทำอะไรอยู่
ตักปลา ก็ตักปลา
ตักได้ยังตักได้ยัง
ฮะ
ตักได้ตักได้ยัง
ตักกันไม่ได้
ไหนลองตัดเลย
เธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า
คุณรักครับหลังจากเราพาเด็กๆเนี่ยไปเล่นเกมตักปลาเนี่ยเราก็เดินมาอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นโซนอะไรตรงนี้
อันนี้จะเป็นในส่วนของกุ้งค่ะ
กุ้
กุ้งสวยงาม
งเขาก็นิยมเลี้ยงกันด้วยเหรอ
ก็แปลก ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้พัฒนาสายพันธุ์กันจนสีสันสวยงามแปลกตามากมีทั้งเล็กทั้งใหญ่หลายไซส์ค่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ สีเป็นกุ้งสวยงามเลี้ยงเหมือนปลาสวยงาม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะเป็นกุ้งสวย้งามแล้วเวลาลอกคราบเนี่ยเราจะต้องช่วยเขาลอกนะคะไม่งั้นกล้ามหลุดค่ะ
โอ กล้ามหลุดโอ้ต้องดูแลอย่างดี
ใช่ ต้องดูแลอย่างดี
เหมือนลูกเหมือนกัน
ถูกต้อง
คืออย่างว่านะครับรักสัตว์อะไรก็ต้องดูแลเขาอย่างดี
ใช่ ต้องค่ะเพราะว่า
อย่าไป
เวลาเขาลอกคราบเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยเขาดึงออกเนี่ยพอกล้ามเขาหลุดปุ๊บเนี่ยมันก็น่าสงสารแต่ว่างอกใหม่ได้ไม่เป็นไร
ครับผม งอกใหม่ได้แต่อาจจะเล็กลง
ถูกต้อง
ถูกต้องกว่าจะโตกว่าจะใหญ่
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับคนเราอะไรเป็นบาดแผลนิดหน่อย
อาก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ก็จะเหมือนเดิม
นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปโซนอื่นๆกันต่อดีกว่าครับยังมีอีกเยอะเลยเนี่ยได้ข่าว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พี่เก่งกับคุณรักมายืนตรงที่ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ใช่อันเนี้ยนะคะจะเป็นบริษัทไวท์เครนจะเป็นบริษัทที่นักเลี้ยงปลาเนี่ยรู้จักกันดีว่าเป็นบริษัทอันดับหนึ่งก็ได้ซึ่งผลิตภัณฑ์ในนี้เนี่ยมีหลากหลายมากมายหลายยี่ห้อแล้วก็คุณภาพกับราคาเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของนักเลี้ยงปลาเป็นอย่างมาก
ไอ้ตรงนี้มันขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรบ้างครับเนี่ย นะครับ ครับผม ผมได้ยินมานานแล้วไวท์เคนเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์เขามีอะไรบ้าง
ใช่ไวท์เครน งั้นเรามาพบกับไวท์เครนกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกับ
ได้ค่ะ
ดูที่ร้านไวท์เคนกันนะครับผมพี่ครับสวัสดีครับพี่มาจัดบูธเป็นของบริษัทอะไรครับเนี่ย
อ่า
บริษัทไวท์เคลนอควาเรียมประเทศไทยจำกัดครับ
ที่ไวท์เคนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างอะครับพี่
ผลิตภัณฑ์หลักๆก็คือหนึ่งเรามีผลิตภัณฑ์ของเราเองอยู่ด้านนู้น
คือ
ครับ
เป็นพวกไหนครับ
เป็นพวกยารักษาโรคครับ
ครับผม
ครับ
แล้ว นอกจากยารักษาโรคแล้วยังมีอย่างอื่นไหม
เราก็มีผลิตภัณฑ์นำเข้าอาหารปลายี่ห้อฮิคาริครับจากญี่ปุ่นครับ
ครับผม ก็อันนี้ไวท์เคนก็จะมาเดอะมอลล์ทุกครั้งเลย
ใช่ครับ
นะครับอ๋อท่านผู้ชมครับถ้าใครอยากได้ผลิตภัณฑ์จากไวท์เคนนะครับเดินมาเดินที่งานเดอะมอลล์นี่ได้แน่นอนครับจากบริษัทมาเอง
ครับ ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับราคาพิเศษครับ
ราคาย่อมเยา ถูกกว่าตามท้องตลาด
ถูกกว่าครับแน่นอน
ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ในโซนของการประกวดปลา
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้มันจะเป็นปลา
อันนี้
สะพัดสีแดงรุ่นใหญ่
ใช่ หรือว่าเรียกกันอีกชื่อหนึ่ง
อาราวาน่า
ปลา อโลวาน่า
อาราวาน่า อัน
ค่ะเดี๋ยวเรา
นี้ก็ได้รับรางวัลชมเชยนี่นะครับตู้นี้
ใช่อันนี้จะเป็นรางวัลชมเชย
ครับผม
แค่รางวัลชมเชยเนี่ยก็สวยงามแบบว่าเห็นแล้วก็บาดใจแล้วค่ะ
สวยโอ้โห โอ้โหท่วงท่าสง่างามมากเลย
ใช่
เห็นชมเชยแล้วอยากจะเห็นรางวัลใหญ่ๆแล้วล่ะว่าเขาจะงามขนาดไหน
เห็นรางวัลชมเชยแล้วต้องไปดูรางวัลที่หนึ่ง
ลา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  ฉันจะพาเธอไป ชุดดูดูดำดิ่งเลิกเลิกลงไป
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแสดงปลาต่างๆ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆอุโมงค์น้ำใต้น้ำ
โอ้อันนี้แบบเหมือนอุโมงค์เหมือนถ้ำใต้น้ำแบบสวยเลิศอลังการมาก
และที่เราจะเดินต่อไปเนี่ยเราจะไปโซนไหน
เดี๋ยวเราจะไปโซนที่เขาประกวดปลากัน เราจะไปดูปลาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกันนะคะ
ปลาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้ถ้วยรางวัลที่หนึ่งระดับประเทศ
ใช่ได้ ระดับประเทศเลยจะเป็นถ้วยของ องสม
นะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะรออะไรชีวิตว่า จะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนชีวิตว่า จะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงชีวิตว่า อาบแดดให้จนผิวกลายเป็นสีแทนชีวิตว่าเอา ให้ฉันเป็นคนพาเธอไป
บริษัทปราการเคเบิลทีวีจำกัด ฉลองครบรอบ 10 ปี ลุ้นรถลุ้นโชค รางวัลที่ 1 รถยนต์มิตซูบิชิมิราจจำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 2 รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าจำนวน 3 รางวัล รางวัลที่ 3 iPad mini จำนวน 3 รางวัล และรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ อีกมากมาย รวมมูลค่าของรางวัลกว่า 800,000 บาท เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปน72ปนสสมุทรปราการ 10270 หรือส่งที่ทางบริษัทปราการเคเบิลทีวีจำกัด สาขาศรีนครินทร์และสาขาบางเสาธง หรือส่งผ่านมาที่ทางพนักงานเก็บเงิน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 027030707
บริษัท One Point Service Center จำกัด ศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ พร้อมอะไหล่และโครงแอร์ โดยรับติดตั้งซ่อมแอร์แบบครบวงจรโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์ และนอกจากนั้นบริษัท One Point Service Center จำกัด ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นจำหน่ายทุกยี่ห้อ และเครื่องกรองน้ำพร้อมติดตั้ง และกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงคอยให้บริการ สนใจติดต่อ 0802112112 0863761155 ทุกเครื่องการันตีมีปัญหาบริการฟรี บริษัท One Point Service Center จำกัด ไม่แพงอย่างที่คิด บริษัทวานิชอนันต์อินเตอร์เทรดจำกัด ได้รับสิทธิ์เป็นผู้แทนของบริษัทเดนโซประเทศไทยจำกัด ในการให้บริการตรวจเช็คและซ่อมแซมแอร์รถยนต์ ภายใต้แบรนด์เดนโซด้วยความเป็นมาตรฐานโดยทีมงานช่างมืออาชีพ ที่ผ่านการฝึกอบรมจากบริษัทเดนโซประเทศไทยจำกัด พร้อมทั้งการันตีอะไหล่แท้ของแอร์เดนโซ 100% ในราคามาตรฐานที่คุณพอใจ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 17:30 น.เรามีห้องรับรองลูกค้าติดแอร์เย็นฉ่ำ พร้อมเครื่องดื่มเย็นๆไว้คอยให้บริการระหว่างรอ สนใจติดต่อ 02-759-8890-2 บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ ซอยทางเข้าเทศบาลตำบลบางเมือง ติดกับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษก บริหารงานโดย คุณสุรชัย วานิชยชาติ กรรมการผู้จัดการ บริษัทวานิชอนันต์อินเตอร์เทรดจำกัด
ครับ แล้วตอนนี้นะครับพี่เก่งอยู่กับคุณป๊อปอนาคอนด้านะครับ ซึ่ง มีเทปหนึ่งผมไปถ่ายอนาคอนด้าเขียวของคุณป๊อปวันนั้นคุณป๊อปไม่อยู่
ได้ครับ ตัวใหญ่ครับ ไม่อยู่มันติดงาน
ไม่ติดงานผมถือวิสาสะล็อกคอมันออกมา
อะไรครับผม
ป๊อปแล้ววันนี้นะครับที่เดอะมอลล์งามวงวานคุณป๊อป
วันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับ
ไม่ได้เอาตัวนั้นมา
อันนี้เป็นตัวเล็กกว่า
ตัวเล็กกว่าสีสันไม่เหมือนตัวนั้นนี่
ครับ อันนี้เป็นอนาคอนด้าเหลืองครับผมก็จะเป็นสายพันธุ์ที่เล็กกว่า
อนาคอนด้าเหลือง เล็กกว่า
ครับผมแต่ก็
แต่
สภาพที่อยู่ก็จะใกล้เคียงกันเหมือนกันครับผม
ใกล้เคียงกันแต่จริงๆแล้วเขาก็อลังการเหมือนกัน
ถ้าสุดใหญ่สุดนี่ตัวเมียก็น่าจะ3 เมตร
3 เมตร
ถ้าเป็นอนาคอนด้าเขียวก็เกือบ7 เมตรขึ้น
เกือบ7 เมตรขึ้นพวก
ครับผม
ถิ่นอาศัยใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันโซนเดียวกัน
การผสมพันธุ์ที่ต้องใช้ตัวผู้หลายๆตัวเหมือนกันนะครับอ๋อ
เหมือนกันเหมือน ครับผม
แล้ววันนี้เอามานี่ยากไหมที่เอามา
ก็ตัวนี้จะค่อนข้างเปรียวนิดนึง
เดี๋ยวนิดนึงเลยไม่เอามา
ไม่เคยเพราะว่าเอามาเดี๋ยว
ให้ คนได้จับ
ตื่นตะลึงกันมีโชว์ครับผม
เดี๋ยวตื่นตะลึงเดี๋ยวมีออกเรื่องจริงผ่านจอ
ก็คือปกติอยู่บ้านเนี่ยเวลาจับก็คือจะไม่ค่อยอุ้มขึ้นมาเพราะว่าด้วยความที่อนาคอนด้าไม่เหมือนกับพวกงูเหลือมงูหลามนะเพราะว่าพวกนี้โครงสร้างเขาถูกสร้างมาเพื่อให้แบบว่ายน้ำแล้วก็อยู่กับพื้น
ครับผม ครับ
ฉะนั้นการอุ้มขึ้นมาเนี่ยเขาจะแบบเหมือนตื่นก็จะ
เหมือนกลัวตกใจเหมือนกับรับเขาเรียกว่าแบบอะไรเกาะอะไรไม่อยู่เพราะว่าเขาเป็นงูแบบที่ต้องใช้น้ำพยุงตัว
ใช่จะปาดไปปาด ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผมงั้นโครงสร้างก็จะไม่เหมือนเจ้าพวกนี้เจ้าพวกนี้พออุ้มขึ้นปุ๊บมันก็จะเกี่ยวตัวเราใช่ครับ
นะครับ จะรัด จะเกาะเอาไว้เกาะเราไว้นะครับ
ใช่ครับ นี่ก็ตัวนี้ก็โชคดีที่ว่าทั้งคู่เลยได้มาคือกินง่ายทั้งคู่
กินง่ายทั้งคู่
ก็คือฝึกกินของไตตั้งแต่เด็กก็น่องไก่ปลาสดอะไรกินหมด
ปลาสดก็กิน
ใช่ครับ
น่องไก่ก็กิน
กินครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังมือเราด้วยครับเพราะมันอาจจะกินเราเหมือนกัน
ใช่ครับก็ ใช่เพราะว่าเธอจะบอกอนาคอนด้านี่อารมณ์บางทีก็ไม่แน่นอนนะไม่เหมือนงูหลามงูเหลือมพวกนี้บางทีก็แบบมานิ่มๆก็มีแต่ส่วนมากก็ถ้ารู้อารมณ์ก็ส่วนมากเจ้าของจะรู้จะไม่ค่อยเจออะไรมากจะไม่
ครับผม
ว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ
แล้วตอนนี้นะครับพี่เก่งมายืนอยู่กับคุณแบงค์มหานครเล็บไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณแบงค์ครับวันนี้เอาสัตว์อะไรมาช่วย ทีมงานที่เดอะมอลล์เนี่ย
นี่ครับลิงมาโมเสสครับ
ลิงเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
เหรอ ลิงมาโมเสสนี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อเมริกาใต้ครับ
อเมริกาใต้ไอตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อกุชชี่ครับ
กุชชี่อันนี้อายุเท่าไหร่เอ่ย
อ่าตัวนี้2 ปีครับ2 ปี
อ๋อ 2 ปี
ใช่
น่ารักกับทุกคน ไหม
ไม่มันจะเข้าไปหาพี่
อ๋อมันเข้ามาหาพี่มันนะฮะ
มันเก่งต้องเถิบออกมาหน่อยนึง
โอเคโอเคนะครับ มาลูกมา อย่ากัดหูผมนะอ่าฮะ ครับแล้วตอนนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณแบงค์มากๆเลยนะครับที่เอาลิงมาเกาะที่บ่าผมเนี่ยนะครับ โอเคครับผม
Sha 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 da dum da di dum da.
คุณเบิร์กครับนอกจากงูที่เรามีโชว์ไว้ในตู้เนี่ยเรายังมีงูที่เราเอามาให้คนจับด้วย
ใช่ครับผมเป็น corn snake ครับเป็นงูที่เชื่องระดับต้นๆนะครับผมเพื่อให้นักเลี้ยงมือใหม่หรือว่าผู้ที่สนใจที่จะคิดเริ่มจะเลี้ยงงูได้มาหัด
ครับผม ครับผม
ได้มาจับ
ได้มาจับบางคนคิดว่างูอย่างนี้ไม่สามารถจะเชื่องได้แต่จริงๆแล้วเชื่องสนิท
ได้มาลอง ใช่ครับผม สนิทครับผมยังไม่มีการ
เลย
โดนกัดหรือว่าโดนทำร้ายเลยจากที่เรามาโชว์
แล้วยังพัฒนาสีสันไปจากดั้งเดิมไปเป็นร้อยๆลาย
ใช่ครับพร้อมทั้งมีข้อมูลไว้ให้แจกสำหรับน้องๆที่สนใจเริ่มเลี้ยงงูด้วยครับผมจากเคโลมอฟฟาร์มนะครับผม
อ๋อ ครับผมโอเค ครับผมจากคิโลมอฟฟาร์ม
ครับผม
ที่ไปตะลุยมานะครับ
ครับผม
ดิ่งเลิกเลิกลงไป
และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับที่สตาฟข้างหลังเนี่ยบังตู้อยู่เนี่ยมันเป็นส่วนไหนครับเนี่ย
อันนี้เนี่ยเป็นงู corn นะคะเป็นงู
งู
corn
corn snake
ใช่ corn snake แล้วก็มี king แล้วก็มี milk ค่ะเป็นงูสี
อ๋อ สวยงาม
สวยงามใช่ค่ะสีสันสวยงามมากมาย
วันนี้มารวมอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นงูที่เป็นงูมาจากต่างประเทศแต่ว่าเพาะพันธุ์ได้ในประเทศไทย
ครับผม
นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีสีอะไรกันบ้างนะครับส่วัสดีครับคุณเบิร์ดครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสตาฟสองคนนะครับชื่ออะไรกันบ้างครับผม
ชื่อบาสครับ
ชื่อบาส
เบิร์ดครับ
เบิร์ดครับ
โอ๊ตครับผม
คุณเบิร์ดครับวันนี้เรามีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้าง
ครับผมก็เราปีนี้จะส่งท้ายปีงูเล็กกันด้วยงูสี
เพลงงูเล็ก อ๋อ
จากกิโลมอฟฟาร์มนะครับจากพี่เก๋า
จากพี่เก่าคิโลเมตรฟาร์มที่ผมเคยไปลุยมาแล้วเปิดระเบิดคลังแสง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ
ต้นเลยนะครับก็จะเป็นพวก king
King snake
snake ครับผมแล้วก็
เป็นงูที่กินงูด้วยกันเอง
ใช่ครับแล้วก็หลักๆก็จะเป็น corn ที่มีชื่อเสียงมากสำหรับฟาร์มนี้
corn snake corn ก็คือ เป็นเหยื่อของมัน
ใช่ครับผม
<laughs> เป็นเหยื่อ
งูที่เชื่องระดับต้นๆของที่สำหรับนักเลี้ยงมือใหม่
นักเลี้ยงก็คือเป็นที่นิยม
ครับ ใช่ครับแล้วก็เราก็เอาได้ให้มาจับของจริงด้วยให้น้องๆได้มาหัด
อันดับต้นๆ นอกจากงูที่อยู่ในตู้โชว์เป็นสีสันสวยงามแล้วยังเอาบางส่วนบางตัวเอามาให้น้องๆได้จับเล่นกัน
ใช่ครับผม
โอ้อย่างนี้น่ารักมากๆเลย
ครับเพื่อจะได้สอนที่คนที่เข้ามาใหม่อะครับให้รู้จักงูชนิดนี้ขึ้นแล้วก็ได้เริ่มหัดเลี้ยงกัน
ไปลาลาลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านาย
แล้วตอนนี้เรายืนอยู่งูขนาดใหญ่ อลาลามขนาดนี้โอ้โห
มากมาย
สตาฟเอามาโชว์ในงานนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคนฮือฮากันบ้างไหมครับเนี่ย
โอ้เรียกเสียงกรี๊ดได้ดีมาก
เรียกครับผม
ใช่แล้วจะบอกว่าสิ่งที่น่าตกใจอย่างหนึ่งเวลาที่มาเป็นคู่กันเนี่ยนะคะประมาณ
ครับ
90% เนี่ยทายสิคะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่ถือถ่ายรูป
ถ้าให้คิดนะมันน่าจะเป็นเด็กกับผู้หญิงที่จะกลัว
No ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายกลัว
ใช่จะบอกว่า
แต่
90% เนี่ยเด็กกับผู้หญิงนะคะที่เป็นคนถือแล้วก็ถ่าย
แสดงว่าสมัยนี้เด็กทันสมัยขึ้นแบบอยากใฝ่รู้
ถูกต้อง
อยากสัมผัสดู
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ยิ่งมีทางชมรมสัตว์เลื้อยคลานแล้วสัตว์แปลกมา เขาเรียกว่าอะไรมาแสดงมาให้จับอย่างใกล้ชิดเนี่ย
ใช่เด็กๆเดี๋ยวนี้นะคะพัฒนาแล้วมีความกล้าเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ครับผม
อย่างอันนี้น้องๆเนี่ยก็มาเป็น staff กันจากคนเลี้ยงก็มาเป็น staff กัน
ครับผม
น้องปาล์มทำไมถึงชอบ
ทำไมถึงชอบงูครับ
เพราะมันน่ารัก
มันน่ารักมันน่ารักยังไงเนี่ย
ก็ตามแป๋วๆแลบลิ้น
ตาแป๋วเหรอ
แลบลิ้นแบบแดบ
แล้วรู้เปล่าเนี่ยว่างูเนี่ยมันไม่หลับตา
เพราะมันไม่มีเปลือกตา
โอ้โหเนี่ยคิดดูกันนะครับขนาดเด็กขนาดนี้ยังรู้เลยว่างูอ่ะไม่มีเปลือกตามันถึงไม่หลับตานะครับแล้วน้องฟ้าลูกทำไมถึงชอบงูจ๊ะ
มันสวย
มันสวยมันสวยตรงไหนอะลูกไหนลองดูสิ ลวดลายสวยงาม สีสวยใช่ไหมแล้วหนูไม่กลัวเหรอลูกคุณพ่อสอนยังไงบ้างอะมาจับงูอะ คุณพ่อสอนยังไงไหม สอนยังไงคะ ให้จับเบาๆรักมันใช่ไหมทนุถนอมนะครับอ่าฮะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ staff ดีกว่า staff ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนุนะครับ
นุกมากี่วันแล้ว
มาได้3 วันแล้วครับ
แบกตัวเนี้ยทั้งวันเลยหรือเปล่า
ไม่ครับเพิ่งมาแบกเมื่อไม่กี่ชั่วโมงเอง
เพิ่งมาแบก แล้วคนเป็นไงบ้างครับคนสนใจตัวนี้บ้างไหม
สนใจครับกรีดใส่กันเต็มเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็น หลามนะ
งูหลามทองงูเหลือมครับงูเหลือมทองครับงูเหลือมงูเหลือม
เหลืองทองนะครับ
งูเหลือมทองงูเหลือมทองนะครับงูเหลือมทองจากบ้านงูยิ้มครับของพี่เก่งเองครับไม่ต้องแปลกใจ <laughs> ครับแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ครับตัวนี้เป็นงูหลามหยกทองนะครับชื่อน้องถุงทองนะครับ
ครับสตาฟชื่ออะไรครับผม
ชื่อชัยครับผม
งูชื่อถุงทองนะครับเป็นงูหยกทองลักษณะของงูหยกทองเนี่ยก็คือเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับดูลายเขานะครับใช่ครับ
สีทองนะครับเป็นสีทองนะครับแล้วลายนะครับลายลวดลายจะหายไป
ใช่ครับ
นะครับ ปกติถ้าไม่ได้เป็นงูเผือกเนี่ยมันจะเป็นสี
ใช่ครับใช่ครับ
ออกเขียว น้ำตาลเขียวขี้ม้า
ใช่ครับผม
นะครับผมอันนี้คือเป็นงูเผือกนะครับ
ครับ
แปลกใจไหม เดี๋ยวก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นงูหลามทอง
งูหลามครับ หลามทองธรรมดา
ซึ่งประเทศไทยเพาะได้เป็นคอกแรกของโลกโดยสวนสัตว์พาต้า
ใช่ครับ ครับ
นะครับ แต่แปลกใจไหมครับว่าการพัฒนาจากงูหลามทองเนี่ยไปสู่งูหยกทองทั้งที่งูหยกทองเนี่ยมีในป่าเมืองไทยเหมือนกัน
ครับผม
แต่ทำไมคนไทยไม่ได้เป็นคนพัฒนา
เพราะว่าต่างชาติเอาออกไปทำข้างนอก
ใช่เพราะอะไรคนไทยนี่ขาดอะไรหรือเปล่า
น่าจะขาดเรื่องการเปิดกว้างครับในเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์ใช่ครับ
เปิดกว้างพัฒนาศึกษา ทั้งที่นะครับทั้งที่นะครับตัวนี้ดั้งเดิมเลยเป็นงูธรรมดาที่มีอยู่ในป่าเมืองไทยที่หลุดออกมาจากธรรมชาตินะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และเมืองไทยเพาะได้ตัวนี้เป็นคอกแรกของโลก
ครับผม
แต่เมืองไทยไม่ได้พัฒนา
ใช่ครับมันก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากครับใช่
สีหลากหลายต่างๆเพราะฉะนั้นพี่เก่งจึงอยากให้งูเหลือมเนี่ย
ครับ
เป็นเอกลักษณ์ของชาติ
ใช่ครับ
พัฒนาลวดลายโดยคนไทยหรือว่ามาตั้งชื่อเป็นลายไทยๆซึ่งพี่เก่งได้นำร่องไว้ก่อนแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งไม่ทราบว่าชีวิตนี้จะได้เห็นมันหรือเปล่า
ก็น่าจะได้เห็นนะครับพี่เก่ง
นะครับผม
นะครับ
นะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นงูเหลือมนะครับ
ครับเป็นงูเหลือมลาย tiger lavender เผือกนะครับผม
เผือกก็คือหนึ่งเป็นสีทองเป็นงูเผือก
ใช่ครับผม
และมีลวดลายที่ผิดจากลายธรรมดาจากตัวนู้นนะครับเป็นลาย tiger
ครับผม ลาย tiger แล้วก็มีสีม่วงเป็นสีลาเวนเดอร์ครับผม
คือ เป็นสีลาเวนเดอร์เกิดขึ้นมานะครับผิดจากตัวนู้นซึ่งเป็นสีเหลืองกับขาว
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับผม
จนผิวกลายเป็นสีแทนชีวิตว่า ให้ฉันเป็นคนพาเธอชีวิตว่า
ครับคุณรักครับตอนนี้เรามาพบปัญหาของน้องคนหนึ่งคือพ่อแม่เขาไม่อยากให้เลี้ยงแต่น้องเขาอยากเลี้ยงมาก
อันเนี้ยเรา
น้องเขามาเป็นสตาฟที่นี่
ใช่น้องเข้ามาดูทุกวันมาดูแล้วเขาชอบจนแบบอยากเลี้ยงแต่
ทุกวัน นะครับ อยากเลี้ยง
ติดปัญหาที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอม
ยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจคือคิดดูว่าน้องมาเที่ยวเนี่ยไม่ได้มางานอย่างเดียวมาช่วยพี่ๆจับสัตว์ให้ลูกค้าดูเขาใจรักจริงๆใช่ไม่ได้ไปเที่ยวเตะไม่ได้ไปติดยาไม่ได้ไปเที่ยวแบบอะไรที่แบบผู้ปกครองไม่ชอบแต่เขามาเลี้ยงสัตว์มารักสัตว์
น้องไม่ได้ไปเที่ยวเตะทะเลถลาย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ถูกต้องแต่ว่า
นอกจากดนตรีกีฬาแล้วการเลี้ยงสัตว์ก็เป็น
การเลี้ยงสัตว์ก็ยังเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้น้องๆเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
บางครอบครัวครับพ่อแม่พาลูกไปซื้อ
ถูกต้องแล้วก็ช่วยกันดูแลลูกไม่อยู่ลูกไปเรียนคุณแม่ช่วยเลี้ยงที่บ้าน
ศึกษา ใช่ใช่ใช่
ถามว่าประโยชน์ของการเลี้ยงสัตว์และการรักสัตว์เนี่ย
อ่า
คือทำให้เด็กเนี่ยมีจิตใจที่อ่อนโยน
ใช่ครับใช่ครับ
รู้จักรับผิดชอบดูแล
อ่าฮะ
กลับบ้านปุ๊บต้องมาให้อาหารน้องๆ
อ่าฮะ
แทนที่กลับบ้านปุ๊บนัดกันฉันจะไปไหนเที่ยวเตร่เดินห้าง
อ่า
ไปกินเหล้าเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนฝูง
อันนี้คือหิ้วสัตว์เลี้ยงมาคุยกัน
หิ้วสัตว์เลี้ยงมาคุยกันมาอยู่ในกลุ่มใน Facebook ที่มีแต่คนรักสัตว์
อ่า มาอยู่ในกลุ่ม พี่พี่ พี่พี่คอยดูแลกันอยู่
อย่างหนึ่งของคนรักสัตว์เนี่ยพื้นฐานจิตใจเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดี
ใช่ ครับผม ครับอ่า
เบียดเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบน่ารัก
อ่า อ่ายัง
เราเลี้ยงเขาเนี่ยคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขามีแต่เราเรายังมีเพื่อนฝูงพี่น้องมากมายแต่เขามีแค่เรา
ใช่ใช่ ยังผมเนี่ยผมอยู่บ้านผมเลี้ยงสัตว์เนี่ยผมไม่เคยออกไปเที่ยวเตะที่ไหนเลยคือคิดถึงบ้านตลอดอยากกลับบ้าน
ถูกต้อง
ไปไหนต่างจังหวัดหรือไปกับเพื่อนไปแต่อยากกลับบ้านมาดูสัตว์มีความสุขอยู่ที่บ้าน
ต้องกลับมาดูสัตว์ถูกต้องคือมันเหมือนเป็นอะไรดึงดูดให้ทุกคนกลับมาใช้ความสุขที่บ้าน
อ่า อ่า
อย่างน้องแพรจังเนี่ยถ้าเขาได้เลี้ยงเนี่ย
นะครับ
ก็คงจะมีความสุขเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปเที่ยวเตร่ที่ไหนเลย
นะครับ จากที่ได้รับความอบอุ่นของพ่อแม่อยู่แล้วอ่า
ถูกต้องแล้วเขาก็ถ่ายทอดลงสู่สัตว์ทำให้เขาเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนเราปลูกฝังสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆและเยาวชนได้ผู้ปกครองเนี่ยลองมองดู
อ่า อ่า
ประโยชน์ของสิ่งเหล่านี้นะคะอย่าปิดกั้นจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ
อ่า ครับแล้ววันนี้นะครับพี่เก่งก็มีหนังสือจากสำนักพิมพ์ขวัญข้าวนะครับ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์มาแจกกับผู้ร่วมรายการวันนี้นะครับมีหนังสือนี่ครับนวัตกรรมทำแบบเอดิสันนะครับ ให้คุณรักนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็นี่เลยครับ10หัวโขนนะครับให้คุณรักเหมือนกันนะครับน้องแพรจังยังไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
และนี่เลยครับ <laughs> นี่เลยครับ ป้ายอะไรเนี่ยปลายเมืองป้ายป้ายเมืองปลายครับ
มึงไป
แล้วน้องแพรจังนะครับหนังสือ100 เรื่องนะครับเล่มนี้ดีมากเลยเพราะว่าคอลัมน์หนึ่งในเนี้ยมีพี่ด้วยดีที่สุดนะครับ
นี่พี่ดีมากนี่แหละ
โอเคครับผม ครับน้องๆท่านใดนะครับมีสัตว์เลี้ยง อยากให้พี่เก่งเข้าไปพูดคุยนะครับอยากมาแชร์อยากมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับติดต่อพี่เก่งได้ทาง Facebook บ้านงูยิ้มนะครับหรือดูรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube บ้านงูยิ้มนะครับวันนี้เก่งน้องแพรจังพี่รักคุณรักขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจจะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไป ก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้น และมือของฉัน เวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วย สวยสเกินกว่า บรรยายได้แล้ว